นิยายเสียงเรื่อง เดิมพันรักอันตราย เช้าวันนี้ เวลาราวหกนาฬิกาเศษ มีผู้สื่อข่าวรายงานเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างกลุ่มผู้มีอิทธิพลในย่านดาวน์ทาวน์ มีผู้เสียชีวิตจากกระสุนปืนและแรงระเบิดจำนวนทั้งสิ้น แปด ราย บาดเจ็บสาหัสอีก สิบสอง ราย ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งสอบปากคำพยาน และได้รับความเบื้องต้นว่าเป็นฝีมือของกลุ่ม แบล็ค เดไลลา อาชญากรอันดับหนึ่งในมลรัฐ อย่างไรก็ตาม ทางผู้ก่อเหตุและคู่กรณีสามารถหลบหนีไปได้ คนพวกนั้นอีกแล้ว บ้าบอกันไปใหญ่ แบบนี้ประชาชนจะปลอดภัยได้ยังไง นั่นน่ะสิครับ เฮ้ย ยังดีที่โรงพยาบาลเราอยู่ไกลจากตัวเมือง อะ จริงสิ แต่ว่าบ้านของคุณหมอคอลินก็อยู่ในเขตดาวน์ทาวน์ไม่ใช่หรือครับ ชายหนุ่มผู้ถูกถามยังไม่อาจละสายตาจากโทรทัศน์ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ข่าวภาคเช้าทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นในห้องพักแพทย์แผนกผู้ป่วยใน และก็ช่วยไม่ได้ที่ใครๆจะรู้สึกอยากตรงกลับบ้านเพื่อเช็คให้แน่ใจว่าทุกอย่างยังปกติดี น้องชายผมดูแลอยู่ ถ้ามีปัญหาอะไรคงโทรมาแล้วล่ะครับ เขาหันมายิ้มบางๆ ทั้งที่ใจจริงกำลังกังวลอยู่มากทีเดียว งั้นก็ค่อยยังชั่วหน่อย ปัง แต่แล้วประตูห้องก็เปิดออกกระทันหัน แย่แล้ว ท่าทางตื่นตระหนกของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทำเอาทั้งสามคนชะงัก เกิดอะไรขึ้น ท-ท่านผู้อำนวยการถูกจับเป็นตัวประกันครับ ว่าไงนะ พวกนั้น คนพวกนั้น บุกมาที่นี่แล้ว บทที่หนึ่ง แบล็คเดไลลา คือขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่สุดในวงการมาเฟีย ทั้งยังเป็นผู้อยู่เบื้องหลังธุรกิจการค้ามนุษย์ ผลิตอาวุธ สงคราม และมีมือสังหารในสังกัด อิทธิพลและอำนาจที่ตกอยู่ในกำมือสกปรกเหล่านั้น ไม่อาจจำกัดความรุนแรงได้ ที่แน่นอนคือไม่มีใครกล้าประกาศตนเป็นศัตรูกับพวกเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านประธานคนใหม่ ที่ว่ากันว่าสามารถทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า เพื่อสร้างความด่างพร้อยให้กับขบวนการยุติธรรม และลดศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายลงอย่างถาวร นั่นคือสิ่งที่คริสโตเฟอร์ คอลลินรับรู้เพียงน้อยนิด เพราะถึงจะเป็นหนึ่งในศัลยแพทย์มือดีของโรงพยาบาลแห่งนี้ แต่เหตุการณ์ฉุกเฉินกลับเร่งให้เขามุ่งหน้าไปยังจุดเกิดเหตุ โดยไม่ฟังคำห้ามปราม ใจมัวแต่กังวลถึงความปลอดภัยของท่านผู้อำนวยการ ที่เป็นทั้งผู้มีพระคุณและอาจารย์ ทว่าที่หมายกลับยิ่งสร้างความหวั่นใจเมื่อมาถึง พวกมาเฟีย กลุ่มชายฉกรรจ์ในชุดสูทสีดำสร้างบรรยากาศชวนขยาดมาสู่ห้องทำงานอันคุ้นตา แต่ละคนล้วนพกอาวุธจนผู้มาใหม่นึกลังเลขึ้นมาเพียงครู่ แต่พอเหลือบไปเห็นบรรดาพนักงานรักษาความปลอดภัยที่นอนหมดสติอยู่ฝีเท้าก็ก้าวออกไปตามสัญชาตญาณ พวกคุณต้องการอะไร ทุกใบหน้าที่หันมาทำเอาใจแทบหยุดเต้น นอกจากรอยยิ้มเหี้ยมเกรียมที่ส่งมาเป็นเชิงข่มขวัญแล้ว สายตายังส่อแววมุ่งร้าย ราวกับหมายจะฉีกเขาออกเป็นชิ้นๆ สงบปากสงบคำเอาไว้ดีกว่าคุณหมอ หากแต่คำขู่ก็ไม่อาจทำให้นายแพทย์หนุ่มละความพยายามได้ อย่างน้อยความสามารถในการครองสติก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่สั่งสมมาจากการทำงานภายใต้ความกดดัน จะยอมแพ้ไม่ได้เด็ดขาด ที่นี่เป็นเขตโรงพยาบาล ดังนั้น พัว พูดยังไม่ทันจบหมัดหนักๆก็พุ่งกระแทกเต็มสันกราม ความเจ็บแปลบที่ไม่ได้สัมผัสมานาน เรียกความโกรธเข้ามาแทนที่ แต่สายตาอันว่องไวก็เร่งมองหาทางออกในทันที ก่อนตัดสินใจอาศัยจังหวะและช่องว่างอันน้อยนิด พุ่งตัวไปที่ประตูโดยไม่สนใจเสียงคำราม โครม อะ ภาพตรงหน้าทำเอาชายหนึ่งตะลึงค้าง สิ่งของแทบทั้งหมดในห้องทำงานเสียหายกระจัดกระจาย ตัวท่านผู้อำนวยการนอนสิ้นแรงอยู่บนพื้น มุมปากแตกมีเลือดออก ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ ศาสตราจารย์ คริสโตเฟอร์ พุ่งเข้าไปประคองชายชรา ทำใจดีๆไว้ครับ ทำไมถึงได้ คอลิน ออกไปเร็วเข้า แต่ว่า พลึบ ไฟทั้งห้องดับลงกระทันหัน คริสโตเฟอร์ใจหล่นวูบ รีบเอาตัวบังคนเจ็บโดยไม่ทันได้รู้ว่าเป็นฝีมือของใคร แต่เพียงไม่กี่อึดใจก็รู้สึกราวกับมีบางสิ่งจ่ออยู่ที่ขมับ ตามด้วยแสงสว่างจากไฟฉาย แกลก ซึ่งติดอยู่กับลำกล้องปืน บางคนว่าความตายบางเบาราวกับปุยนุ่น แต่กลับไม่มีใครเคยสั่งสอน ว่าจะรับมือกับความกลัวในตอนนี้ได้อย่างไร ทันใดนั้นหัวสมองของเขาก็ว่างเปล่า ราวกับยืนนิ่งเหม่ออยู่บนขอบเหวแห่งความสิ้นหวัง ภาวนาให้ทุกอย่างจบลงอย่างรวดเร็วและง่ายดาย โดยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอีก แต่แล้วภาพบางอย่างก็เล่นกลับมาหลอกหลอน แทนจุดรวมของความกล้าทั้งหมด ยามมัจจุราชย่างกรายเข้ามาใกล้ อากาศอันเย็นยะเยือก ความมืด และเสียงกรีดร้องทรมาน ฝันร้ายในวัยเด็กของเขา ยังชอบที่มืดไม่เปลี่ยนเลยนะไมเคิล แต่ในที่สุดใครคนหนึ่งก็เอ่ยทำลายความเงียบ พร้อมกับเสียงฝีเท้าสม่ำเสมอที่พลันเรียกให้คนฟังตระหนักถึงอันตราย เพราะต่อให้ไม่อาจมองเห็นรูปลักษณ์ของชายผู้มาใหม่ ความกดดันอันน่าหวั่นใจก็แทบจะกลืนกินอากาศภายในห้องนั้น ใครกัน ว่ายังไง เราถึงไหนกันแล้ว ทางนั้นยังไม่ตอบตกลงครับบอส บอสเหรอ ฉันมีประชุมในอีกสองชั่วโมง เจ้าตัวเอ่ยอย่างไม่ใส่ใจ ไปจัดการซะ สิ้นคำสั่ง แสงสว่างอันน้อยนิดก็ดับลงเป็นครั้งที่สอง ก่อนที่มือปริศนาจะกระชากร่างของท่านผู้อำนวยการออกไป หยุดนะ คริสโตเฟอร์ร้องลั่นโดยไม่คิด พยายามทำทุกอย่างที่จะรั้งอีกฝ่ายคืนมาให้ได้ แต่กลับสายเกินไปเมื่อเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของชายชรา เริ่มแผดดังท่ามกลางความมืด ไม่ หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดสักที ได้โปรด ทำผมแทนเถอะ ได้ผล การทรมานหยุดชะงัก ชายหนุ่มรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างถูกโยนลงพื้น ไม่อาจเป็นอื่นได้ นอกจากร่างปวกเปียกของท่านผู้อำนวยการผู้ไร้ทางสู้ ท่านยังไม่ปริปากอะไรออกมาสักคำ นอกเสียจากพร่ำบอกให้เขาหนีไป ไม่มีทาง ยังไงก็หนีไม่ได้ <coughs> หืม เรามีแขกไม่ได้รับเชิญสินะ กระแสเสียงของผู้กุมชะตาฟังอย่างไรก็น่าขนลุก โดยเฉพาะยามฝีเท้าหนักหน่วงก้าวมาหยุดอยู่ตรงหน้า คริสโตเฟอร์สัมผัสได้ว่าคนคนนี้จะต้องมีร่างกายใหญ่โต เทียบกับรัศมีความร้อนที่แผ่ออกมา อุตส่าห์ยื่นข้อเสนอมาให้ทั้งที จะปฏิเสธก็คงเสียมารยาท มีมือยื่นมาจับตัวเขาเอาไว้ ฉับพลันลำคอขาวก็ถูกบีบกระชากขึ้นมา จนแว่นตาเลื่อนหล่น พร้อมกันนั้นไฟในห้องก็สว่างขึ้น จนทำให้พบกับบุคคลที่พันธนาการตนไว้ เจ้าตัวเป็นเด็กหนุ่มร่างสูงโปร่งในเครื่องแต่งกายมิดชิด อายุคงราวๆยี่สิบปีเห็นจะได้ ใบหน้าขาวมีกระประปราย ล้อมด้วยผมสีบลอนด์อ่อน แถมในมือยังคลองปืนเก็บเสียงกระบอกเดิมจ่อเข้ากลางลำตัว เด็ก ยังเด็กเกินกว่าที่จะเป็นบอส แล้วถ้าอย่างนั้น ปกติผมไม่นิยมใช้งานมือปืน แต่บังเอิญวันนี้มีเวลาไม่มาก เสียงเดิมเอ่ยต่อ ไมเคิลเป็นมือปืนฝีมือดี คุณหมอควรดีใจที่ยังไม่โดนกระสุนของเขา เป่ากลางศีรษะ ดวงตาที่หรี่ลงจากการเปลี่ยนระดับแสงสว่างกระทันหัน พยายามเพ่งมองไปทางต้นเสียง จนกระทั่ง หวังว่าเราคงเจรจาธุรกิจกันได้ ใช่ไหมครับ คุณหมอ ชายผู้ปรากฏตัวขึ้นเบื้องหลังควันบุหรี่เจือจางในตอนนั้น คือเจ้าของดวงตาสีแอมเบอร์ หายาก ที่พลันลิดรอนลมหายใจของคนมอง ราวกับต้องมนต์สะกด หาได้ปรากฏแววอื่นใด นอกจากความจาบจ้วง และดุดันประดุจสัตว์ป่าเตรียมขย้ำเหยื่อ จึงไม่แปลกหากจะทำให้เหยื่อรู้สึกราวกับถูกจองจำในเงื้อมมือของปีศาจ ชายคนนี้น่ากลัวยิ่งกว่ามัจจุราช หากก็ช่างงดงามดุจพญาราชสีห์ ภายใต้หน้ากากที่สามารถตรึงสายตาของนายแพทย์หนุ่มได้เป็นอย่างดี คือใบหน้าชวนมองอย่างร้ายกาจของชายหนุ่มผมดำยาวประบ่า ยิ่งดูหล่อเหลาคมคาย เมื่อเสริมด้วยไหล่เคราบางตรงปลายคาง ร่างกายสูงใหญ่กำยำตามคาดมีส่วนสูงราว หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซน และสวมสูทสีดำตลอดทั้งชุด คนคนนี้คือ ผม โซโลมอน แบล็ก ยินดีที่ได้รู้จัก คุณหมอคอลิน หัวใจของคุณหมอแทบหยุดเต้น โซโลมอน แบล็ก หัวหน้าใหญ่ของกลุ่มมาเฟีย แบล็ก เดไลลา นอกจากจะทำให้หลงลืมไปว่ามีป้ายชื่อติดอยู่บนเสื้อกาวแล้ว การเผชิญหน้ากับบุคคลอันตรายที่สุดในมลรัฐ ยังทำให้คริสโตเฟอร์ตระหนักว่าข้อเสนอที่อีกฝ่ายนำมา คงไม่ต่างอะไรกับหายนะ เช่นเดียวกับข่าวที่ได้รับรู้มาตลอดว่าชายคนนี้สามารถก่อคดีร้ายแรงได้ในชั่วพริบตา แต่เพื่อท่านผู้อำนวยการแล้ว ธุรกิจที่คุณว่าคืออะไรกันแน่ คำถามทำให้ดวงตาสีแอมเบอร์ฉายแววพอใจ เสียเวลาย้อนความกันสักหน่อยคงจะไม่เป็นไร ร่างสูงสาวเท้าเข้ามาใกล้ เพราะผมเองก็เริ่มถูกใจคุณหมอขึ้นมาแล้ว บอสครับ ทว่าเด็กหนุ่มนามไมเคิลกลับเอ่ยขัด ทำแผลก่อนเถอะครับ แผลเหรอ คนเป็นหมอเผลอสำรวจร่างกายอีกฝ่ายทันทีตามความเคยชิน ถึงแม้สายตาจะมองเห็นไม่ค่อยชัด เพราะไม่ได้สวมแว่น แต่ในที่สุดก็พบว่ามีเลือดสีเข้มไหลออกมาจากชายแขนเสื้อ บาดเจ็บงั้นหรือ หรือว่า ฉับพลันร่างสูงโปร่งในเสื้อกาวก็ถูกลากออกไปด้วยเรี่ยวแรงมหาศาล โดยที่พ่อมาเฟียใหญ่ไม่ลืมทิ้งท้ายคำสั่ง เก็บกวาดให้เรียบร้อยก่อนฉันกลับมา เอาแต่ใจ ไร้มารยาท คือคำนิยามรองจากคำว่าน่ากลัว ที่คริสโตเฟอร์มีให้กับมิสเตอร์แบล็ก เพราะนอกจากจะถือวิสาสะลักพาตัวเขามายังห้องทำแผล เจ้าตัวยังจัดแจงถอดเสื้อออกจนเหลือแค่เพียงแผ่นอกเปลือยเปล่า ซึ่งเต็มไปด้วยแผลและรอยสัก แสดงถึงประสบการณ์ดำมืดที่สั่งสมมาอย่างหนักหน่วงและยาวนาน ยังไม่นับร่องรอยใหม่ที่เกิดจากกระสุนถากหัวไหล่ขวาจนเลือดซึมออกมาไม่หยุด คนคนนี้มีชีวิตที่ต่างจากเขามากมายเหลือเกิน บางครั้งคริสโตเฟอร์เองก็ยอมรับว่า อยากจะเข้าใจและสัมผัสสิ่งที่อีกฝ่ายเผชิญมา แต่อีกนัยหนึ่งก็ทราบดีว่ามันไม่ใช่โลกที่ตนควรจะเหยียบย่างเข้าไป ไม่ใช่ โดยสิ้นเชิง จะจ้องอีกนานไหม คุณหมอ น้ำเสียงเย็นเยือกทำเอาสะดุ้ง ต่อให้มันฟังนุ่มนวลกว่าเดิม แต่ก็ยังรู้สึกน่าขนลุกอยู่ดี คุณหมอรีบไปเตรียมอุปกรณ์ทำแผล ทีแรกว่าจะไม่ถามอะไรแต่ก็อดไม่ได้ เพราะระเบิดเมื่อเช้า ใช่หรือเปล่า ดวงตาคู่คมเบือนมาสบ ราวกับรู้อยู่ก่อนแล้ว รอยยิ้มอ่านยากผุดพรายตรงมุมปาก ติดตามข่าวสารตลอดเวลา สมกับเป็นพลเมืองดีจริงๆ คุณหมออายุเท่าไหร่ สามสิบสอง โอ้ คนฟังดูไม่เชื่อ ล้อเล่นหรือเปล่า หน้าตาแบบนี้อายุมากกว่าผมอีกหรือนี่ คริสโตเฟอร์กระพริบตาปริบๆ เป็นความจริงที่หากบอกว่าเขาอายุราวต้นยี่สิบก็คงจะมีคนเชื่อ เพราะนอกจากผมสีทองหม่นที่ตัดและหวีอย่างเรียบร้อย ผิวก็ขาวประหนึ่งไม่เคยโดนแดด ซึ่งก็มักจะเป็นปกติของศัลยแพทย์ที่ทำงานในห้องผ่าตัดมากกว่าจะออกมาพบปะผู้คน และด้วยความฉงนสงสัย ชายหนุ่มจึงผละมือจากปากแผลบนหัวไหล่หนา แล้วจ้องเข้าไปในดวงตาสีน้ำตาลทองบ้าง พอได้สังเกตดีๆก็พบว่าใบหน้าดุดันคมคาย มีริ้วรอยแห่งวัยอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น โดยมากจะเป็นรอยแผลจางๆ และกระที่เกิดจากการทำงานกลางแจ้ง นึกว่าคนที่มีตำแหน่งใหญ่โตจะไม่ต้องออกโรงด้วยตัวเองเสียอีก แล้วถ้าอย่างนั้นเธอ สรรพนามที่เปลี่ยนไปทำเอาพ่อมาเฟียใหญ่หัวเราะขบขัน ก่อนโน้มตัวเข้าไปใกล้อีกฝ่ายอย่างพิจารณา ก่อนหน้านี้ทำไมคุณถึงเสนอตัวมาง่ายนักล่ะ หืม เพราะอะไรนะหรือ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียใจภายหลังน่ะ ใช่แล้ว นั่นคือสิ่งที่คริสโตเฟอร์เฝ้าเตือนตัวเองเสมอมา คนเราเกิดครั้งเดียว ตายครั้งเดียว การช่วยชีวิตคือบทบาทที่เขาสมัครใจเลือก จึงได้มาเป็นหมอ และผลลัพธ์ทั้งหมดก็ทำให้เขาเข้าใจคุณค่าของชีวิต หรือบางทีอาจเพียงแค่อยากลบอดีตอันน่าชัง ผิดคาด โซโลมอนเลิกคิ้วขึ้น พลางยกมือเชยคางสวยอย่างถือสิทธิ์ ผมอุตส่าห์หวังว่าคนอย่างคุณจะบังเอิญมีชีวิตที่ขมขื่นและน่าอับอาย จนยอมโยนมันทิ้งไปง่ายๆเสียอีก คริสโตเฟอร์กำมือแน่น ถ้าการทำอย่างนั้นจะช่วยชีวิตใครสักคนได้ ฉันก็ไม่เสียดายเลยสักนิด ต่อให้คนคนนั้นเป็นผมนะหรือ ดวงตาสีฟ้าใสจำต้องเสไปทางอื่น รู้สึกลังเลขึ้นมาเป็นครั้งแรก ก็ใช่ ยังพูดไม่ทันจบ มือใหญ่ก็เอื้อมมาบีบรัดลำคอของเขาทันที ซ้ำยังยกขึ้นสูงอย่างไม่ปราณีจนปลายเท้าแทบลอยจากพื้น ผมทราบว่าคุณหมอคงจะไม่มีความกล้าพอที่จะพูดออกมา กระแสเสียงเหี้ยมเกรียมเอ่ยชัด ว่าคนบางจำพวก อย่างเช่นตัวผม ก็ไม่สมควรได้รับความเมตตาใดๆ ปล่อย แต่สาเหตุที่ผมมาในวันนี้ไม่ใช่เพื่อขอร้องความเป็นธรรม ดวงตาสีน้ำตาลทองวาวโรจน์ ความเมตตานั้นต่างหากคือสิ่งที่ผมจะมอบให้พวกคุณ ประมาท ประมาทเกินไป บทสนทนาที่ผ่านมามีจุดประสงค์เพียงแค่นี้เองนะหรือ นี่หรือเปล่าคือการหลอกให้ตายใจ แล้วขย้ำเหยื่อจนแหลกคามือ สถานการณ์ที่พลิกผันอย่างปุบปับทำให้หัวใจของคริสโตเฟอร์เต้นระทึก แถมยังถูกแววตากระหายเลือดสะกดเสียจนเรี่ยวแรงแทบไม่มีเหลือ ต้องการอะไร สามสิบเตียง อะไรนะ ผมต้องการพื้นที่ส่วนตัวสำหรับคนของผมในโรงพยาบาลนี้ สามสิบเตียง พร้อมแพทย์และพยาบาลดูแล ใบหน้าคมโน้มเข้ามาใกล้อีก และหากเราตกลงกันไม่ได้ เห็นทีว่าความเมตตาของผมคงจะสิ้นสุดลงเร็วกว่าที่คิดนะครับ คุณหมอคอลิน สิ้นประโยค ลำคอเขาก็ได้รับอิสระ คริสโตเฟอร์รีบหายใจเอาอากาศที่เคยหายไปเข้าสู่ปอด ดวงตาสีฟ้าตวัดมองอีกฝ่ายอย่างแค้นเคือง จะเป็นไปได้ยังไง เขาว่า คนเจ็บมากขนาดนั้น เรายอมให้แอดมิดเข้ามาพร้อมกันไม่ได้หรอก ต้องใช้เวลานานแค่ไหน นานแค่ไหน หมายความว่ายังไง หมอหนุ่มขบกรามแน่น นานแค่ไหนกว่าจะมีคนตายจนเตียงว่างขึ้นมาอย่างนั้นหรอ โซโลมอนไม่ปฏิเสธ ซ้ำยังดูพอใจกับปฏิกิริยาตรงหน้ามากขึ้นไปอีก ผมไม่สนใจเรื่องนั้นเลยสักนิด ว่าไงนะ ถ้าสามสิบคนนั้นต้องตาย แต่ลูกน้องของผมรอด ผมก็ยินดีจ่าย นายแพทย์หนุ่มลุกขึ้นทันที รับรู้ว่าตนสูญเสียความสามารถในการควบคุมตนเองไปโดยปริยาย คิดว่าตัวเองเป็นใครกัน คนอย่างเธอฆ่าคนเป็นผักปลา เห็นมนุษย์ด้วยกันเป็นแค่ชิ้นเนื้อหรือไง คนฟังเงยหน้าขึ้นสบตาคนถามด้วยแววดุจเดิม แต่วินาทีถัดมาก็คว้าเอวอีกฝ่ายเข้ามาประชิดตัว เรื่องนั้นน่ะ เป็นความผิดของคุณไม่ใช่หรอ อะไรนะ ทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศนี้กำลังขับเคลื่อนไปตามกลไกของคนเพียงหยิบมือ อย่าได้ลืมว่าโลกในอุดมคติที่มีแต่สีขาวยังไงซะ ก็เป็นได้แค่ความเพ้อฝัน จำนวนของเหยื่อจากอาชญากรรมที่เพิ่มขึ้นทุกวันคือสิ่งที่ผมมีหน้าที่รับผิดชอบ เพื่อทำให้วัฏจักรดำเนินต่อไปได้ แต่ในส่วนของคุณเองล่ะ คนในอ้อมแขนเบิกตาค้าง อย่าบอกนะว่า การปล่อยให้เหยื่อพวกนั้นต้องตายไป เป็นความล้มเหลวในหน้าที่ของฝ่ายไหนกันแน่ คริส หัวใจของคริสโตเฟอร์คำรามอย่างบ้าคลั่ง ทีแรกไม่มั่นใจนักว่าเป็นเพราะคำตอบแสนร้ายกาจหรือหางเสียงที่เรียกชื่อเขาฟังดูอ่อนลงโดยไม่ทันตั้งตัวกันแน่ เถียงไม่ได้ นั่นเป็นความจริงที่เขาไม่เคยคิดมาก่อน ความจริงอันน่ารังเกียจ ผมจะให้คุณตอบอีกครั้ง คนที่ยังนั่งอยู่โอบเขาแน่นขึ้น เลือดที่ไหลซึมออกมา แต่คนเจ็บไม่ใส่ใจ ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ แน่นอนว่าการตัดสินใจเรื่องนี้อยู่นอกเหนืออำนาจหน้าที่ของเขา คริสโตเฟอร์ไม่รู้ว่าจะหาทางออกให้ผู้บริสุทธิ์ที่เหลือได้ยังไง อาจมีบางส่วนที่สามารถกลับบ้านได้ แต่ความวุ่นวายที่ผู้มาใหม่จะก่อขึ้นที่นี่ ก็ไม่มีทางคาดการณ์ได้เช่นกัน สิ่งเดียวที่เขารู้แน่นอนคือจะเกิดอะไรขึ้นหากปฏิเสธ ดังนั้นแล้ว จะต้องมีการประชุมกับอีกหลายฝ่ายน่ะ เขาเอ่ยเสียงเบา ทว่าหนักแน่น ในวันพรุ่งนี้ หากเป็นไปได้ ทำให้มันเป็นไปได้ แต่ว่าโซโลมอนไม่รอฟัง มือใหญ่รั้งให้ร่างสูงโปร่งนั่งลงบนตัก ไม่สนใจอาการตกใจจนหน้าชา ซ้ำยังเริ่มมีสีเลือดฝาดบนเนินแก้มขาว แล้วผมจะรอฟังจากคุณก็แล้วกัน คริส คุณหมอเผลอเม้มปาก อย่าเรียกแบบนั้น ทำไมล่ะครับ ไม่มีคำตอบอยู่นาน จนคนถูกกอดเริ่มเอื้อมไปหยิบอุปกรณ์ทำแผลแทนการบ่ายเบี่ยง ขณะเดียวกันก็พยายามห้ามหัวใจที่เต้นระรัวไปด้วย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ไม่สิ นี่ไม่ใช่ความดี แต่เป็นสิ่งที่อีกฝ่ายจงใจหลอกลวงเขาต่างหาก ไว้ใจไม่ได้ ก้มเสียชิดขนาดนั้น กลัวเย็บไม่ถนัดหรือไงครับ คนเจ็บพูดขึ้น จนคุณหมอเพิ่งรู้ตัวว่าจดจ่อกับการทำแผลเสียจนใบหน้าห่างกันเพียงคืบ ก็แล้วจะให้ทำยังไงได้ ถ้ามีแว่นตาที่ทำหล่นไว้คงช่วยได้มากกว่านี้ ฉันสายตาสั้น ฮะ ไหนขอดูหน่อย ไม่พูดอย่างเดียว ยังเลื่อนมือมาเชยคางสวยขึ้นอีกครั้ง โดยไม่ขออนุญาต ทำแบบนั้นจะไปดูออกได้ยังไงกัน คุณหมอมีดวงตาที่สวยนะครับ สีฟ้าอะความารีน เป็นสีโปรดของผม คนฟังตะลึงค้าง ผมเลยอยากจะแนะนำคุณว่าควรรักษาไว้ให้ครบทั้งสองข้าง พอสิ้นคำกล่าว คริสโตเฟอร์ก็นึกขำแกมสมเพชตัวเอง ช่วยไม่ได้เลยที่ทั้งน้ำเสียงและแววตาส่อความร้ายกาจจะชวนให้เคลิบเคลิ้มอย่างไม่น่าให้อภัย เป็นกับดักที่อันตรายจริงๆ แล้วฉันจะจำไว้ ปีศาจหนุ่มยิ้มรับ ดีครับ เพราะผมคงจะเสียดายไม่น้อย ถ้าต้องเป็นคนควักมันออกมาด้วยมือตัวเอง ค่ะ เปิดเรื่องใหม่นะคะ กับแนวมาเฟียนะคะ ค่ะ เสียงได้ดีขึ้นนิดนึงนะคะ อาจจะมีตรงไหนที่ยังออกเพี้ยนหรือว่าแหบแหบเผลอๆหรือเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าจะชอบกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ